Huawei เปิดตัว Huawei P10 Lite เรือธงรุ่นเล็กเคาะราคาที่ 13,000 บาท มาพร้อมจอ Full HD 5.2 นิ้ว หลังจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของสมาร์ทโฟนเรือธงกล้องคู่ รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Huawei และการร่วมมือกับบริษัท Leica ของ Huawei P10 และ P10 Plus ภายในงาน Mobile World Congress 2017 ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีการเปิดตัว Huawei P10 Lite สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นเล็กจากตระกูล P-Series ซึ่ง Huawei P10 Lite มาพร้อมการดีไซน์แบบกระจก บนตัวเครื่องบางเฉียบ พร้อมประสานเข้ากับกรอบด้านข้างตัวเครื่องที่ผลิตมาจากวัสดุประเภทโลหะ โดยไม่มีปุ่มโฮมที่ด้านล่างเหมือนกับ P10 เรือธงรุ่นพี่ และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังของตัวเครื่อง ซึ่ง Huawei P10 Lite พกพาฟีเจอร์เด่นมาอย่างครบครัน มาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด 5.2 นิ้ว ความละเอียด Full HD ชิปเซ็ต Octa Core Kirin 655 RAM 4 GB ROM 32 GB กล้องหลัง 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 3,000 พร้อมเทคโนโลยี Fast Charge รันบน Android 7.0 และเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ซึ่ง Huawei P10 Lite มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีได้แก่ สีดำ สีขาว และสีทอง โดยในขณะนี้ได้เปิดสั่งจองล่วงหน้าในบางประเทศแถบยุโรปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งราคาเปิดตัวอยู่ที่ 349 ยูโร หรือประมาณ 13,000 บาท สำหรับประเทศไทยก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าจะมีการวางจำหน่าย P10 Lite นี้ด้วยหรือไม่